สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง SUV ค่ายญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมในตลาดโลก แต่ในบ้านเราตอนป้ายแดงไม่ค่อยหวือหวา พอเป็นมือสองกลับได้รับความนิยมซะอย่างนั้น นั่นก็คือ Nissan X-Trail ถ้าจะหามาใช้งานทั้ง 3 เจนนี้เราต้องเจออะไรบ้าง เดี๋ยวลุงมาสรุปให้ฟัง
ศูนย์บริการโอสุ 17 ปีแห่งความไว้วางใจ งานดีมีคุณภาพ ปลอดภัยได้มาตรฐาน ครบจบที่เรา ติดก่อนประหยัดก่อน
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
เจนที่ 1 รหัส T30 จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2000 จนถึง 2007 แต่ในบ้านเรานำเข้ามาขายช้าเริ่มต้นในปี 2005 ครับ ตัวรถเป็นทรงกล่อง two box หน้าตาเหลี่ยมดูเรียบง่าย ทัศนวิสัยดี ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นแบบ All Mode เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับได้ทั้งแบบขับ 2 และขับ 4 แบบ All Mode ขับวาล์วดิโซขนาด 2.5 ลิตร รหัส QR25DE แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วแบบ CVTC ให้พละกำลัง 178 แรงม้า แรงบิด 244 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 สปีด สามารถเลือกโหมดว่าจะเป็นขับ 2 หรือว่าขับ 4 ได้ที่คอนโซล มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.76 ยาว 4.51 สูง 1.67 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.62 เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 200 มิลลิเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 80 จนถึง 100 กิโลกรัม ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS EBD และ BA ถังน้ำมันมีขนาด 60 ลิตร ตามสเปคสามารถใช้น้ำมัน 9591 ได้จนถึง E10 ครับ ห้องเก็บสัมภาระถ้านั่งทั้ง 5 คนนะครับ อยู่ที่ 410 ลิตร แต่ถ้าพับเบาะแถว 2 จะได้ 1,840 ลิตร อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 11-12 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลลิตร ที่ค่อนข้างกินน้ำมันนะครับ อย่างแรกเพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ อย่างที่ 2 เกียร์อัตโนมัติเป็นรุ่นเก่า 4 สปีดครับ ข้อดีเครื่องยนต์ QR25DE เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทาน ซ่อมง่ายราคาถูกอะไหล่เยอะ มิติตัวรถกำลังดี เอาเข้าไปลุยได้จริงนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเป็นสี่เหลี่ยมทำให้จุของได้ค่อนข้างเยอะ เกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีด กินน้ำมันก็จริงแต่ค่อนข้างทนทาน ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากประกอบกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เป็นแบบ All Mode ครับ ใช้งานได้จริง ลุยได้จริง ถ้าเทียบกับ SUV ค่ายญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าลุยได้มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ที่สำคัญราคามือสองถูกครับ ข้อเสียกินน้ำมัน ช่วงล่างค่อนข้างแข็งกระด้าง เมื่อเปรียบเทียบกับรถในคู่แข่งด้วยกันนะครับ แต่ตัว X-Trail ในตอนนั้นเนี่ยเขามองตัวเขาเองว่าเป็นสายลุยตัวจริง ดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะดูค่อนข้างโบราณ และวัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ ปัญหาและอาการประจำรุ่นอย่างแรกเลยก็คือยางรองแท่นเครื่องขาดทำให้เครื่องมีอาการสั่น ระบบระบายความร้อนที่พบปัญหาบ่อยๆก็คือ ปั๊มน้ำเสื่อมและหม้อน้ำแตกครับ อีกจุดหนึ่งก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อไม่ทำงาน ส่วนใหญ่มักพบว่าโซลินอยด์มีปัญหา และคลัตช์เพลาหลังเสื่อม ใครที่มีรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แนะนำให้อย่างน้อยเดือนละครั้ง เปลี่ยนไปใช้โหมดขับ 4 บ้าง ในส่วนของช่วงล่างก็คือบูชปีกนกและยางกันโคลงเสื่อมเร็ว นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกซีลประตูขอบยางต่างๆครับ มันเสื่อมสภาพ เวลาขับเร็วๆเนี่ยเสียงลมเข้าห้องโดยสาร ถ้าลุงจะหามาเล่นเอง ก็แสดงว่าลุงอยากได้รถสายลุยที่ติดแก๊สได้ครับ เพราะรุ่นนี้เอาไปติดแก๊สทนสมรรถนะดี ถ้าได้มาแล้วเตรียมงบไว้เก็บงานสักประมาณ 2-3 หมื่นน่าจะจบครับ เจนที่ 2 รหัส T31 จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2007 จนถึงปี 2013 แต่ในบ้านเราเนื่องจากโฉมแรกเข้ามาขายช้า โฉมนี้เลยเริ่มต้นขายในปี 2010 เป็นรถที่เน้นครอบครัวมากขึ้น ตัวถังใหญ่ขึ้น นั่งสบายขึ้น เดินทางไกลดีขึ้น เป็นที่น่าเสียดายในบ้านเราทำตลาดแค่เครื่องยนต์ 2.0 แบบขับ 2 เท่านั้น สำหรับฉายานะครับ รุ่นนี้เขาจะเรียกตาย้อยหรือว่าตาห้อย แต่ในเจนที่ 1 เขาเรียกตาเหลี่ยมครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 2.0 ลิตร รหัส MR20DE 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 6 วาล์ว CVTC ให้พละกำลัง 136 แรงม้า แรงบิด 198 นิวตันเมตร ส่วนระบบเกียร์เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ CVT 6 สปีดครับ สำหรับเกียร์ตัวนี้บางคนรู้จักกันในชื่อ NS2 ครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.78 ยาว 4.63 สูง 1.68 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.63 เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 210 มิลลิเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 จนถึง 100 กิโลกรัม ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS EBD และ BA ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงาน 9591 รองรับได้จนถึง E10 ครับ ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 479 ลิตร แต่ถ้าพับเบาะแถว 2 นะครับ จะมีขนาด 1,776 ลิตร ถ้าเปรียบเทียบกับ gen แรก ถ้ากางทั้ง 2 แถว gen 2 ใหญ่กว่า แต่ถ้าพับเบาะแถว 2 นะครับ gen 1 ใหญ่กว่าครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-9 กิโลลิตร นอกเมือง 12-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-11 กิโลลิตร ดีกว่าโฉมแรกเล็กน้อยครับ ข้อดีเครื่อง MR20DE เป็นแบบโซ่ราวลิ้น ดูแลง่าย ใช้อะไหล่ร่วมกับเทียน่าได้ ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น นั่งสบายขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของเกียร์ CVT NS2 นะครับทำงานได้ดี ส่งกำลังราบเรียบ ความประหยัดเพิ่มมาจากตัวนี้แหละ มันดีกว่าตัว 4 สปีดครับ ข้อเสียมีเฉพาะรถขับหน้าเท่านั้น สายลุยไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับ อัตราเร่งตีนต้นหายเวลาที่เราบรรทุกเต็มคัน ในส่วนเกียร์ CVT NS2 ในด้านการขับขี่ดีจริงครับ แต่ในด้านการใช้งานเป็นเกียร์รุ่นหนึ่งที่แพ้อากาศร้อน ต้องหมั่นดูแลบ่อยๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยๆครับ ปัญหาและอาการประจำรุ่น ในเครื่องยนต์ MR20DE เวลาเลขไมล์สูงๆ มักจะพบว่ามีอาการน้ำมันเครื่องหาย เกียร์ CVT มีอาการหอนกระตุก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโล ระบบช่วงล่าง โช้ค และก็บูชปีกนกเสื่อมเร็ว เวลาเลี้ยวมีเสียงดัง ต้องหมั่นตรวจเช็คหรือว่าต้องเปลี่ยนครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศมักจะพบว่าคอยเย็นรั่วบ่อยครับ ถ้าจะหามาเล่นเองส่วนตัวมองว่าเป็นรถเน้นทางดำครับ เอาไว้เดินทางถือว่าดี แต่ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ สำหรับรุ่นนี้ถ้าได้มาแล้ว ควรเตรียมงบเก็บงานไว้ประมาณ 3-6 หมื่นบาท รับรองว่าขับได้อย่างสบายใจครับ เจนที่ 3 รหัส T32 ในไทยจำหน่ายตั้งแต่ในปี 2013 สิ้นสุดในปี 2021 ครับ ถูกฉีกแนวให้กลายเป็นรถ crossover ที่นั่งได้ทั้งแบบ 5 และ 7 ที่นั่ง ในแบบออปชั่นแน่น ๆ ที่เน้นใช้งานในครอบครัว ในบ้านเราจะมีเครื่องยนต์อยู่ 2 ขนาดนะครับ แต่ 3 แบบก็คือ 2.0 ธรรมดา 2.0 ไฮบริด และ 2.5 ครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง มีทั้งแบบขับ 2 และขับ 4 ให้เลือก โดยตัวขับ 4 จะเป็นแบบ All Wheel Drive Real Time คล้ายกับ Honda CR-V ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร จะรหัส MR20DD กับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น 2.0 ลิตรไฮบริดรหัส MR20DD บวกกับมอเตอร์นะครับขนาด 41 แรงม้า และเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร รหัส QR25DE แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 6 วาล์ว CVTC ให้พละกำลังสูงสุด 147 จนถึง 179 แรงม้า แรงบิด 210 จนถึง 244 นิวตันเมตร เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT รุ่นใหม่เรียกว่า NST มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.82 ยาว 4.64 สูง 1.72 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.70 เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ประมาณ 210 มิลลิเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 จนถึง 100 กิโลกรัม ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS EBD HDC และ BA ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 60 ลิตร เท่ากับ gen ที่ 1 รองรับน้ำมัน 9591 และ E10 ครับ เท่าที่ลุงมีข้อมูลนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ในไทยอ่ะไม่มีรุ่นไหนที่รองรับ E20 กับ E85 เลยครับ ห้องเก็บสัมภาระท่านนั่ง 7 ที่นั่งเต็ม 3 แถวอยู่ที่ 135 ลิตร ถ้านั่ง 5 ที่นั่งนะครับ ที่นั่ง 2 แถวอยู่ที่ 550 ลิตร แต่ถ้าพับเบาะราบทั้งหมดเหลือเฉพาะคู่หน้าจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระ 1,700 ลิตรครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 11-18 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-11 กิโลลิตร ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ทั้ง 3 ตัวนะครับ 2.0 ธรรมดาในเมืองจะประหยัดกว่า แต่ประหยัดไม่เท่าไฮบริดนะ เวลาวิ่งทางไกลยาวๆนะครับ 2.5 จะทำได้ดี แต่ยังสู้ไฮบริดไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นแบบเครื่องใหญ่ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ full time ถ้าเปรียบเทียบทั้ง 3 เครื่องยนต์นะครับ 2.0 ใช้งานในเมืองพอได้ ตัว 2.0 ไฮบริดเป็นแบบครบเครื่องจะทั้งในทั้งนอกเมืองดีสำหรับ 2.5 นะครับ อยู่นอกเมืองหรืออยู่สายลุยจบสุดครับสำหรับไทม์ไลน์ของ T32 เท่าที่จำได้นะครับ เปิดตัวด้วยเครื่องยนต์ 2.0 DI ตามมาด้วย 2.0 ไฮบริดและมี 2.5 ตามมา หลังจาก Minor Change ปี 2019 นะครับ ตัด 2.0 ออกนะครับ เหลือ 2.0 ไฮบริดกับ 2.5 เท่านั้น ข้อดีรูปร่างหน้าตาดูทันสมัย ออปชั่นแน่น ห้องโดยสารมีทั้งแบบ 5 และ 7 ที่นั่ง ช่วงล่างถือว่านุ่มนวลและมีระบบไฮบริดให้เลือกใช้ด้วยครับ ข้อเสียเบาะแถว 3 แคบมากๆครับ นั่งได้เฉพาะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ตัวเล็กๆ อีกอย่างก็คือราคามือสองตกไว เวลาขายต่อเนี่ยสู้ราคาคู่แข่งไม่ได้ครับ ปัญหาและอาการประจำรุ่น อย่างแรกเลยก็คือระบบกล้องครับ เสียไวภาพเบลอไม่ขึ้น ต่อมาประตูฝาท้ายไฟฟ้าครับ มีเสียงดังยกไม่สุด เวลามอเตอร์เริ่มล้า ส่วนเกียร์ CVT ดีกว่ารุ่นก่อนก็จริง แต่ก็ยังมีอาการกระตุกหอน ถ้าขาดการดูแลรักษา ใครที่ใช้รถตระกูลนิสสันนะครับ ลุงแนะนำเลยว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยๆ คือเรื่องที่ดีครับ ถ้าจะหามาใช้งานเอง ในตัวเครื่องยนต์ธรรมดาครับ ดูเหมือนทั่วไปเลย แต่ถ้าเป็น 2.0 ไฮบริดอย่างแรกเช็คสุขภาพแบตไฮบริดก่อนว่าอายุการใช้งานเหลืออีกนานไหม เพราะค่าเปลี่ยนแบตนะครับ ใกล้เคียงกับโตโยต้าอยู่ที่ประมาณ 70,000 จนถึง 100,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณหาซื้อที่ไหน ส่วนงบเก็บงานนะครับ เตรียมไว้ประมาณ 40,000 จนถึง 80,000 บาท ราคาอะไหล่ถือว่าค่อนข้างตึง และถ้าเกิดคุณได้รถปีลึกมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นอาจจะถูก แต่ค่าเก็บงานอาจจะสูงก็ได้ครับ สรุปให้ง่ายๆแบบนี้ครับ T30 เหมาะกับคนที่เน้นในด้านความทนทาน เรียบง่าย ซ่อมง่าย ไม่จุกจิก ไม่เน้นออปชั่น T31 เหมาะกับคนที่มีงบประมาณไม่ค่อยเยอะ เน้นอยากได้รถสายครอบครัวที่นั่งสบาย แต่ต้องแลกมากับการใช้งานเกียร์ CVT ที่ค่อนข้างเปราะครับ ส่วน T32 เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ เพราะว่านั่งได้ทั้งแบบ 5 และ 7 ที่นั่ง แต่แถว 3 ค่อนข้างเล็กเหมาะกับเด็กเท่านั้น ออปชั่นดี มีความปลอดภัย และท่านเน้นในเรื่องความประหยัด มีระบบไฮบริดให้เลือกเล่นด้วยครับสำหรับลุงทั้ง 3 เจนนี้ถือว่าน่าสนใจทุกเจนนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณและวัตถุประสงค์การใช้งาน อยากลุยนะครับ อยู่ที่ T30 อยากนั่งสบายงบไม่เยอะอยู่ T31 อยากได้ออปชั่นดีๆ มีความประหยัดอยู่ที่ไฮบริด T32 เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ